ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังสือเสียงนิยายโรมาน พริมรินอ่านให้ฟัง คำเตือน ตัวละครฉาก เนื้อเรื่อง และเหตุการณ์ทั้งหมดในหนังสือเสียงเล่มนี้ เป็นสิ่งที่ผู้แต่งสมมุติขึ้นทั้งสิ้น ตามจินตนาการของผู้แต่งเท่านั้น หนังสือเล่มนี้เป็นนิยายแนวโรมานซ์ซึ่งมีเนื้อหาเรท NC 25+ และในบางฉากอาจมีความรุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง
เรื่อง เมียบำเรอพ่อเลี้ยง ตอนที่1 ศศินา หญิงสาวรูปร่างเล็กโปร่งบางก้าวลงจากรถประจำทางที่พาเธอมาส่งยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งของจังหวัดบนสุดทางภาคเหนือ ผมยาวเลยบ่าเล็กน้อย ผมทำสีน้ำตาลคาราเมล ดังหญิงสาวทั่วไปของเมืองกรุง หากแต่ที่บ้านป่าห่างไกลเมืองหลวง กลับดูแปลกตา รูปร่างเล็ก ไม่เตี้ยไม่สูง สวมชุดเดินทางทะมัดทะแมง กางเกงยีนพอดีตัว เสื้อเชิ้ตสีขาว ใส่ข้างในกางเกง ทับด้วยเข็มขัด เส้นเล็กแบรนด์ดัง ลากกระเป๋ามาตามเส้นทางขรุขระ เพื่อลงจากถนนใหญ่ไปยังร้านขายของชำข้างทาง ศศินา จิตรกูล จากบ้านไร่แห่งนี้ไปเรียนต่อที่กรุงเทพเสียหลายปี จนเธอแทบจำทางกลับบ้านไม่ได้ ความเจริญได้แทรกเข้ามาถึงภายในหมู่บ้านแห่งนี้ สังเกตได้จากความทันสมัย ไม่ว่าจะโทรทัศน์จอใหญ่ หรือโทรศัพท์มือถือที่ป้าแม่ค้าถืออยู่ในมือ
ป้าคะ อยากจะหารถเข้าไร่เดือนฉาย ไม่รู้ว่าจะพอมีใคร รับจ้างพาเข้าไปบ้างไหมคะ
ป้าแม่ค้าเงยหน้าขึ้นจากโซเชียลมีเดีย ในมือจ้องหน้าหญิงสาว หน้าตาสวย แต่งเครื่องสำอางบางเบา ดูท่าทางเหมือนไม่ใช่คนพื้นถิ่น จะเข้าไปทำไมล่ะ
คือหนูจะกลับบ้านค่ะ ไร่เดือนฉายเป็นบ้านของหนู
ป้าแม่ค้าผงะเล็กน้อย ใบหน้าเจือน และจึงโบกมือให้ไปหาคน บ้านข้างๆแทน ที่มักจะรับจ้างขนของเข้าไร่อยู่เป็นประจำ โน่น ลองไปถามบ้านนั้นดู ลุงแกขับรถรับจ้าง ศศินาเดินไปยังบ้านหลังข้างๆ มือเรียวยังลากกระเป๋าหรูสีน้ำตาลเข้ม ใบย่อมที่กระดอนขึ้นลงตามหินสีแดงก้อนเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง
มีใครอยู่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
หน้าหวาน ดวงตากลมโต กวาดสายตาโดยรอบบ้าน พร้อมชะเง้อมองเข้าไป ขณะตะโกนถามเสียงไม่ดังมากนัก กระทั่งศศินาเห็นผู้ชายคนหนึ่งชะโงกหน้าออกมาจากบ้าน จ้องเธอตาเขม็ง กวาดสายตาตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนจะตะโกนตอบ มาหาใครกันละสู
หาคนเหมารถ พาเข้าไร่เดือนฉายจะลุง พอจะมีไหม
ลุงเปิดประตูออกมาจ้องเธออีกครั้ง คิ้วลุงขมวด เป็นปม เมื่อไล่สายตามองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้า บ่อู่กำเมือง บ่แม่นคนแถวนี้กะ แล้วสูจะไปเยะยัง
กลับบ้านจ้ะลุง
นั่นกำลังมีงานป้อย
จ้า พ่อเลี้ยงตา เป็นพ่อของหนูเองจ้า
ฮะ นี่หนูเดือนหรอกนะเนี่ย ปะโถ โตเป็นสาวลุงจำไม่ได้เลย ลุงเสียใจโต้ยเนอะ กำเดียว ลุงพาไป โชคดีที่ลุงคนนี้เคยรู้จักเธอมาก่อน แม้ว่าเธอจะจำไม่ได้ก็ตาม ศศินายืนรอลุงที่ผลุบเข้าบ้านไป หยิบข้าวของเตรียมตัวออกไปส่ง เธอเห็นรถกระบะตอนเดียว คันเก่าจอดอยู่ในโรงจอดรถ ศศินาคุ้นเคยกับคนพื้นถิ่นแถวนี้เป็นอย่างดี แม้ไม่รู้จักชื่อชาวบ้านก็ตาม ไปกันเตอะ ร่างเล็กขึ้นรถคันเก่าที่ลุงถอยออกจากโรงจอดรถ ขับมุ่งเข้าถนนใหญ่อีกครั้ง แล้วเลี้ยวซ้ายลงถนนแดงลูกรัง เข้าสู่เนินกว้างหุบเขาเป็นทางลงยาว ความทรงจำในวัยเด็กที่เติบโตมาแถบนี้ ภูเขาทุกลูกคือบ้าน ทางสีแดงคือสวน ห้วยน้ำคือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ เด็กสาววัยเยาว์มักปั่นจักรยาน หรือไม่ก็ขี่จักรยานตระเวนไปทั่วเนินเขาเหล่านี้ เพียงลุงขับไปไม่นาน เธอจึงได้เห็นเนินเขาข้างหน้า สุดลูกหูลูกตา ปลูกไร่ชาลดหลั่นเป็นขั้นบันได ไปตามไหล่เขา สวยงามจับตา มองตามด้วยแววตาประหลาดใจ จนลุงคนขับต้องช่วยสาธยาย ปูน ของป้อเลี้ยงแสง เจ้าบ่ได้ปิกเงินเมินนาน คงบ่เคยหัน ศศินายังมองเนินเขาไร่ชาเหลียวหลัง แม้ว่ารถจะขับเลย เพื่อเลี้ยวเข้ารั้วทำจากลวดหนามง่ายๆ และประตูไม้บานใหญ่ที่เริ่มโทรมไร้คนดูแล ไร่เดือนฉายหรือบ้านของเธอเป็นของพ่อเลี้ยงตา หรือปรวีจิตตกูล บิดาแท้ๆของศศินา เดิมทีไร่นี้เคยทำไร่ใบยาสูบ ซึ่งทำกำไรในปีหนึ่ง มหาศาล ทั้งจากการส่งออกและส่งโรงผลิตบุหรี่ในประเทศ หากแต่พอพ่อเลี้ยงตาเริ่มลงเล่นการเมือง ทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไป พ่อนำเงินที่ได้จากการทำไร่ยาสูบนำไปลงในการเมือง และไม่หันมาเหลียวแลสนใจไร่ใบยาสูบ จนปล่อยให้ผู้จัดการไร่โกงเงินไปเป็นจำนวนมาก จนถึงตอนนี้ศศินายังไม่แน่ใจนัก ว่าไร่เดือนฉายนั้น สภาพการเงินเป็นเช่นไร เธอจากบ้านไปเกือบ6 ปี จนเรียนจบคหกรรม และระหว่างที่เรียนอยู่กรุงเทพ เธอไม่เคยกลับมาเยี่ยมบ้านอีกเลย สายลมก่อนเข้าหน้าหนาวของที่นี่ เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งหนาวเย็น ทั้งแห้งแล้ง และพัดกลิ่นบ่มใบยา จากโรงบ่มที่ยังหลงเหลือของคนในหมู่บ้านแวกนี้ ทางเข้าไร่เดือนฉาย ลาดด้วยถนนยางมะตอย ธรรมดา เป็นหลุมเป็นบ่อ เพราะไม่ได้รับการดูแลรักษา แต่ยังไม่ถึงขั้นกับขรุขระมากนัก
ขอบคุณลุงมากนะคะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง ต้องการซื้ออีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมานซ์พริมรินอ่านให้ฟัง